สวัสดีค่ะ พิกุล Channel นะคะ แบ่งปันสูตรหวยรัฐบาลแม่นๆสำหรับคนรักตัวเลขนะคะ สูตรมีเข้าและบางงวดก็อาจจะมีหลุดได้นะคะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าถูกใจกดติดตามนะคะ คลิปนี้จะเป็นหน่วยบนชนกันสองสูตรนะคะ มาดูที่ผ่านมานะคะว่าเข้าชนแล้วก็เข้าเลขไหนบ้างนะคะ งวดที่หนึ่งนะคะ ชนกันที่หนึ่ง ออกศูนย์สี่หนึ่งค่ะ งวดที่สอง ชนกันที่เจ็ด ออกแปดหกเจ็ด งวดที่สาม ชนกันที่หก ออกหกศูนย์หก งวดที่สี่ ชนกันที่สอง ออกหกหกสอง งวดที่ห้า ชนกันที่เลขห้านะคะ ออกหกหกห้า มาดูงวดนี้กันนะคะว่า จะชนกันที่เลขอะไรแล้วก็สูตรที่คิดคิดอย่างไรนะคะ มาดูกันต่อเลยนะคะ เริ่มจากหน่วยบนสูตรที่หนึ่งกันนะคะ จากห้างวดที่ผ่านมานะคะ มาดูว่าเข้าอะไรบ้างนะคะ งวดที่หนึ่งนะคะ คำนวณได้ หนึ่งห้าเจ็ด มาหนึ่งนะคะ งวดที่สองนะคะ คำนวณได้เจ็ดหนึ่งสาม มาเจ็ดนะคะ งวดที่สาม คำนวณได้สองหกแปด มาหกนะคะ งวดที่สี่ คำนวณได้ แปดสองสี่ มาสองนะคะ หลักหน่วย มาดูสูตรสูตรงวดที่ห้านะคะ คำนวณได้เก้าสามห้า เก้าห้านะคะ มาดูงวดนี้นะคะ มาดูงวดนี้ งวดวันที่สิบหก สิบ หก เจ็ด สูตรที่ใช้นะคะ ใช้หลักหลักร้อย สามตัวท้ายครั้งที่สอง ห้า บวกหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่สอง หก แล้วก็บวกเจ็ดคงที่นะคะ จะได้เท่ากับแปดนะคะ แปดบวกสี่ ก็เป็นสองนะคะ บวกสอง ก็จะเป็นสี่นะคะ เพราะฉะนั้นหลักสูตร หน่วย หน่วยบนสูตรที่หนึ่งนะคะจะได้แปด สอง สี่นะคะ มาดูสูตรที่สองกันค่ะ หน่วยบนสูตรที่สองนะคะมาดูที่ผ่านมานะคะว่าเข้า เข้าเลขไหนบ้างนะคะ งวดที่หนึ่งนะคะ งวดที่หนึ่งคำนวณได้หนึ่ง สองนะคะ มาหนึ่ง งวดที่สอง คำนวณได้หก เจ็ด มาหก เอ้ยมาเจ็ด สูตรที่สามคำนวณได้หก เจ็ด มาหก สูตรที่สี่คำนวณได้หนึ่ง สอง มาสองนะคะ สูตรที่ห้า คำนวณได้สี่ ห้า มาห้านะคะหลักหน่วยมาดูนะคะมาดูงวดนี้ งวดวันที่สิบหก สิบหก เจ็ด สูตรที่ใช้นะคะ ใช้หลักร้อยหนึ่งครั้งค่ะ บวกกับหลักสิบหนึ่งครั้งนะคะสิบบน บวกด้วย หน่วยล่างนะคะ บวกด้วยหน่วยล่างนะคะเมื่อกี้บวกด้วยสิบล่างนะคะอันนี้บวกหน่วยล่างบวกเก้า บวกสอง คงที่นะคะ มันก็จะได้แปดนะคะ แล้วก็เก้า อันนี้เป็นสูตรสิบบน สูตรที่สองนะคะ ได้แปดกับเก้านะคะ มาดู ว่าชนตัวไหนนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าทั้งสองสูตรชนกันที่ตัวไหนนะคะ ตัวชนนะคะ สูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่งเราได้ มาดูตัวชนกันนะคะชนหน่วยบน สองสูตร สูตรที่หนึ่งนะคะสูตรที่หนึ่งคำนวณได้แปด สอง สี่นะคะ แปด สอง สี่ สูตรที่สองนะคะคำนวณได้ แปด เก้าค่ะ มาดูตัวชนนะคะชนกันที่แปดนะคะ ชนกันที่แปด แปดหน่วยบนนะคะ งวดวันที่สิบหก สิบ หก เจ็ด ก็รอยลุ้นคุณคอยลุ้นกันนะคะว่าจะมาไหมนะคะ มาดูสรุปนะคะ สรุป งวดที่หกนะคะ สูตรที่หนึ่งได้แปดสองสี่ สูตรที่สองได้แปดเก้า ชนกันที่แปดนะคะ งวดวันที่สิบหก สิบ หก เจ็ด มาดูนะคะ คอยลุ้นกันนะคะว่าจะออกไหมนะคะ ขอบพระคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ